ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไง มีอะไรขัดข้องไหม แล้วถ่ายได้ตามคิวป่ะ
อ๋อทุกอย่างตอนนี้โอเคเลยครับดีขึ้นเยอะสาวๆปรับตัวหากันได้ดีขึ้นและมี inner มากเลยครับตอนนี้
อ่าแล้วนี่รออะไรล่ะครับ
อ๋อเดี๋ยวรอแสดงเข้าฉากนะครับอ่ะเดี๋ยวพวกเราไปตามตัวนักแสดงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อบทกับนักแสดงเลยนะครับ เชิญคุณนนท์คุณตินานั่งเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
ตอนนี้ทุกอย่างก็ราบรื่นดีมากเลยนะครับก็นักแสดงก็แสดงได้ตามบทบาทที่ให้ไว้นะครับโอ้โหแล้วช่วงนี้อากาศเป็นใจมากฟ้าใสสวยนะฮะไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะฮะ ก็ดูจากที่เราเห็นภาพเนี่ยนะครับโอ้โหทุกอย่างแบบเนียนเนียนนะฮะเพราะงั้นก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วง
ครับ
น้ำค่ะ
คุณฤทธิ์อยู่นะ
กำลังลงมาค่ะ
แล้วแกบอกหรือเปล่าว่าฉันมา
เรียนให้ทราบแล้วค่ะ
ไม่จริง ถ้าแกบอกจริงๆแล้วก็ฤทธิ์เขาจะต้องรีบลงมาหาฉันแล้ว
บอกแล้วนะคะ
โกหก ฉันจะไม่เชื่อคำพูดของเธออีกต่อไป
บอกแล้วจริงๆ
มันนี่เลยมันนี่เลย
พอแล้วนะคะคุณทางคุณทาง
อ๋อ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 ตายแล้ว พัด เธอล้มลงไปได้ยังไงอะเจ็บหรือเปล่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะ
เป็นไรไหมครับ
เออ ฤทธิ์คะ ทำอะไรอยู่คะทำไมลงมาช้าจังเลยอะ
เออผมดูคุณแม่อยู่นะครับ พัดมีอะไรด่วนหรือเปล่า
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะทักไม่ได้มีอะไรด่วนหรอกค่ะ ทักก็แค่ คิดถึงคุณมากอะค่ะ แล้วก็อยากจะมาหาคุณ และที่สำคัญนะคะ ทักอยากจะช่วยดูแลคุณแม่คุณด้วยอะค่ะ
เออผมไม่อยากรบกวนพัดนะครับ อีกอย่าง พัดเขาคอยดูแลคุณแม่อยู่แล้วนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าทักเนี่ยเต็มใจอยากจะช่วยดูแลคุณแม่คุณจริงๆถ้างั้นเนี่ยเราขึ้นไปหาคุณแม่กันนะคะ
เออ
นะคะ
ครับ
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่นนท์
ตกใจหรือว่าดีใจที่เห็นพี่คะ
แล้วออนจะตกใจทำไมล่ะคะ
ก็ ไม่รู้สิคะ
นี่ พี่นนท์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลย
ใครบอกน้องออนครับว่าพี่อารมณ์ไม่ดี พี่เห็นน้องออนเล่นละครได้เป็นธรรมชาติแบบนี้นะ พี่ยิ่งอารมณ์ดีเลยล่ะ
จริงเหรอคะ แน่ใจนะว่า อารมณ์ดี
พี่ไม่ค่อยพอใจที่ เห็นน้องออนเล่นละครกับในเพชรนะ
แล้วพี่นนท์จะให้ออนเซ็นสัญญาเล่นละครทำไมล่ะคะ
ก็ตอนนั้นพี่ไม่รู้นี่แน่ว่าในเพชรจะมาเป็นพระเอกละครแบบนี้
แต่ว่าออนไม่ใช่นางเอกนะคะ ยังไงตอนจบ ออนก็ไม่ได้คู่กับเพชรอยู่ดีค่ะ พี่นนท์คะ ความเชื่อใจและความไว้ใจเนี่ย จะทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกัน ให้ความรักของเราแข็งแรง และมันจะช่วยประคองให้ความรักของเรายั่งยืนนะคะ
ให้กำลังใจพี่เหรอคะ
ให้กำลังใจตัวเองด้วยค่ะ